สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ควานช้างของมูลนิธิสุนัขและแมวเชียงรายที่ออกค้นหาช้างที่ลอยไปกับกระแสน้ำแม่แตงซึ่งโหมเข้าท่วมปางช้างแม่แตงหรือ Elephant Nature Park มูลนิธิศูนย์อนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมอำเภอแม่แตงตั้งแต่เย็นวันที่สองตุลาคมต่อเนื่องเช้าวันที่สามตุลาคมได้รายงานว่าเช้านี้มีการพบช้างหลายเชือกล้มหรือเสียชีวิตอยู่กลางกองซากเศษไม้ที่พัดกับน้ำหลังโรงแรมสิบแสนเป็นภาพที่สุดแสนจะน่าเวทนาและสะเทือนใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกันทราบชื่อภายหลังคือฟ้าใสอายุสิบหกปีซึ่งมีการประกาศตามหาเพราะไหลไปทางอุโมงค์น้ำเมื่อคืนและพลอยทองอายุราวสี่สิบปีขณะที่ปางช้างแม่สาอำเภอแม่ริมซึ่งประสบกับน้ำแม่สาท่วมร้องขอความช่วยเหลือเนื่องจากหลายจุดดินสไลด์และอาคารมีความเสี่ยงจะล้มเพราะดินทรุดสะพานจะขาดไฟฟ้าสัญญาณโทรศัพท์ถูกตัดขาดจากการสำรวจบริเวณลำน้ำแตงพื้นที่ตำบลกืดช้างอำเภอแม่แตงและบริเวณศูนย์บริบาลช้างของมูลนิธิศูนย์อนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมที่ถูกน้ำท่วมสูงจะต้องอพยพช้างกว่าหนึ่งร้อยเชือกหมาแมวและสัตว์พิการป่วยกว่า สามพัน ตัวออกไปอยู่ในที่ปลอดภัยพบแม่น้ำมีสีแดงเข้มไหลเชี่ยวมากทั้งนี้พื้นที่เผชิญฝนยังอยู่ในสี่อำเภอคือแม่แตงพร้าวแม่ริมและสะเมิงซึ่งจะส่งผลกระทบต่อตัวเมืองเชียงใหม่เนื่องจากเป็นต้นน้ำสาขาที่ไหลลงสู่แม่น้ำปิงโดยศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือรายงานยังคงมีฝนฟ้าคะนองเฉลี่ย สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ จากอิทธิพลของความกดอากาศสูงกำลังปานกลางที่แผ่ลงมาปกคลุม